สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับสาวไทยคนผู้ไทย Mukdahan อุ้ยหายหน้าหายตาไปเดิน
Mukdahan ไปโดด
เฮิงเติบ วันนี้มาหาเลาะหาหน่อไม้บุ่งอยู่ห้วย
มาเร็วๆสจอมาวันนี้มาหาหน่อไม้กัน3คนค่ะ
หาหน่อไม้บุ่งเลาะห้วย
สจก็มานำเด้อ
3คนค่ะ3คนมื้อนี้ค่ะมาหา หน่อไม้กัน3คนเลาะห้วยกัน
ป่ะ ไปเลาะเบิ่งซะก่อนว่ามันเซ่หน่อไม้ลายตะปะลือ
ไปไปไป
มันยามนี้ห้าเงี้ยนออกอยู่ถึงผ้า
หน่อยใหญ่ได้นี่แมงใหญ่
คุณอีอันหนึ่งคุณ
โอ้ลมใหญ่
หาหน่อไม้ยามนี้ก็ได้แต่แนวนี้นี
เออได้ลายอยู่ดิ
่
โอ้มันไม่ไหล
เอาจูหน่อไม้ไรมันปรุง
เออทำไมไหลอีก
โอ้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 
หักเลยบ่
หักโลด
โอ้ แมงมันค่ะ ได้ของเล่นอีกแล้ว <laughs> เจอพอดีเลย ฮิว ไหนให้แยงให้สมหน่อยอู้
ขาว
หน่อแรกหน่อแรก เอาซับ
ขับจู
ไว้
<laughs> เดี๋ยวจิตสับเซี่ยว
พูดถึงทันได้ไงเลยเนาะ
นั่นเอาโลดในเที่ยวที่เอา
จงไว้ให้เขามาเอาอ่ะ
ในเที่ยวที่เอาให้
ไปสับ กูเยอะเลยไปสับกับปืนคือกัน
ซื้ออีกคือเก่าแต่ละคน
เป็นเฟิร์เป็นเฟิร์พอดี หน่อไม้บงมันห้องก็เกิด
ยามนี้ละต้องเป็นแนวนี้
มันทันได้พ้นตกบ้านเขาทันได้พ้นตก
โอ้หน่อใหญ่ๆเลย
เดียว
คือทนอ ไม่ อ้าวหมักหวดค่ะ ใครอย่าแตะ ต้องขึ้นจากถึง โอ้ยกำลังสุกเลย นี่นะคุณผู้ชมนะเต็มต้นเลยวันนี้มาโชคดีมากๆเลย อ๋อเนี่ยก็พูดถึงนะโอเคเลย
เอาไปเสื้อก็ดอกมันคาดมาเลย
นั่นพูดถึงนั่นเอามาโลด มันสุกมาแล้วเอามาโลด อายเออนั่นเดี๋ยว ถ่ายหน่อยไม่เอายี่นี่เรามือแรง ชมเจอแล้วหนึ่งหน่อเห็นย้อนนี่ค่ะ นี่ ชัดๆไปเลย เห็นไหม ดินแห้งๆเวลาหน่อไม้มันออกมาตรงนี้รอบๆข้างมันจะเป็นดินเปียก เพราะหน่อไม้มันให้ความชุ่มชื่น จะเป็นดินเปียกทันทีแล้วรอบๆข้างสีแห้ง ถ้ามองเหลือได้หน่อไม้มันก็จะเปียกแบบนี้
ซื้อไปซื้อป่ะ
โอ้ไปดึงหน่อเห็นบ่
ไอ้หน่ออีกแล้วเหรือนี่
ลำบากค่ะของการย่าง โอ้ย ตาย ไปยังไงเนี่ย โอ้โห ค่อย ถึงขั้นต้องปีนกันเลยทีเดียว
เทียมก็ตกลงไปให้
นี่ อีกหนึ่งหน่อจ้า ไม่ได้ภาพตกห้วยเว้ย เอามือไม่ได้ภาพตกห้วย
ซับแม่
เอามาซับนี่
โคตรทำ
โอ้ย
เว้ย
ยายจิต
โอ้ย โคตร โอ้ย โคตรคัก
สีมืด
ที่ลูก
เบิ่งฝีมือยายจิตสับคุณผู้ชม เบิ่งแน่กว่า อ้าว นี่ตาเต่ามัน ก็เอิ้นหน่อเต่าเนาะ
อย่างนั้นยัง
นี่ฉันเจอแหนงใหญ่ สองแหนง นี่ หน่อบักใหญ่หนึ่ง ขอโทษ เกือบเลยไปแหม อย่าซับเร็วเด้อ มันขึ้นสูงเหรอ นี่ มีได้สองหน่อซ้อนกันบ่ แก เออ
นี่ สวย
เอ้ย โอเค หน่อใหญ่ที่สุดเลยจ้ะ
แต่จะอ้อผัดอ้อเนาะ อยากได้หน่อย ที่หอดเนาะ มีใหญ่ฮะเลยตรงนี้
นี่ ได้อยู่ ให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ หน่อบักใหญ่หนึ่ง เห็น สุดยอดจ้า ใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่ เขาเรียกว่าหน่อไม้
อ่อนอยู่ดิ ขี้ลึก
ขี้ดินมันถมเด้ นี่
โอ้ย เสียดายเด้
โอ้ย อย่ากินโพด เบิ่งสภาพค่ะคุณผู้ชม เกือบหลุด โอ้ย ตายตาย หน่อไม้ก็ได้หลาย บัดนี้เกือบก็หลุด เอามาโซเซ นี่ เบิ่งค่ะคุณผู้ชม หน่อไม้หลายหลาย ถือว่าหลายเลยแหละนี่ หน่อไม้อ้อน่ะ ได้แต่หน่อแม่หลายๆ เสียพุ่นน่ะ เข้าไปเบิ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แกงหม้อใหญ่เลย หามื้อนี้ก็พ้อยายเฒ่าสองคน หนูไปหาทางพุ่น
แล้วก็ลองดึงเบิ่งล่ะเนาะ
ส้นเกิบ ส้นเกิบค่ะ เกือบหลุด ผู้หนึ่งก็เห็นหน่อไม้นั่งอยู่กับแงนไป เห็นหน่อไม้
เดี๋ยวหาไม้แทงก่อน
เอาได้อยู่นี่ ดึงแฮงๆ ดึงสองข้าง เออ ฮึบ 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 มันดีขึ้นอยู่นะ
โอ้ย มันจะเหยียบคักแท้นะ
เอ้า เหยียบไม่คัก มันหลุด
ใส่เกือบชั้น
จับเอามา
จับ
มันจะไปแล้วเหรอ
มาแล้ว
นั่น ใครอยู่มีหาด
เรียบร้อย
อึด อึด อึด
เอาหน่อไม้ก็ขึ้นเอาบาดนี้ค่ะ
เอา ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ไต่ขึ้นไปอีก
<laughs> ทีแรกเบิ่งคนตกหน่อไม้ ตกต้นหน่อไม้ ตกก่อนหน่อไม้อยู่
อย่าหัก เออ
เออ
ลงมาเบิ่ง เอาลงมา ใหญ่เถอะเด้อ แมง
แมงใหญ่ นี่
เป็นผู้ใหญ่เนาะ ต้องหึ่นเนาะ
เบิ่งค่ะบาดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันยืน พอได้หน่อไม้หลายส่ำเหลือ นี่ อู้ สุดยอดเลยจ้า
ดวงเล็ก โอ้ย ตุกหมดเลย
อันนี้ หน่อนี้ หน่อนี้เราเห็น ฮ่าฮ่า หน่อนี้เราก็เห็น หน่อนี้เราก็เป็นคนเห็น เราเห็นแต่หน่อใหญ่ๆ ตาดีเด้เฮานี่